สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาเล่น Roblox ใน map หนีออกจากคุกนะ คือเอาตัวคุก เข้ามาในห้องคุกแล้วเราก็ต้องใส่ชุดคุกแบบนี้นะ แล้วเราก็ต้องหนีออกจากคุกนี้ให้ได้นะทุกคน ไปเปิดก่อนละกันโอเคเปิด โอเค เราออกมาแล้ว เดินเดินเดินชึบโอ้โห เมื่อกี้เกือบตก เมื่อกี้เกือบตก โอเค แล้วก็มา save เลย แล้วทุกคนดูข้างล่างของเราเนี่ย มีแต่ลาวาทุกคน โอเค แล้วก็โดดตรงถังนี้นะ ก่อนที่ถังของ เราต้องรีบเลยนะ เดี๋ยวถังเราจะไหม้ ชึบชึบโอเค แล้วเราก็ปีนขึ้นไปบนนู้นเลย แล้วก็มา save นะทุกคน โอเค แล้วก็ขึ้นบนไม้ตรงนี้นะ โอเค ไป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  แล้วก็กระโดดเลย โอเค โอ้เรามีเพื่อนร่วมทางด้วยนะทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็ผ่านแล้วนะทุกคน ไป อันนี้คืออะไร อ๋อ ห้ามโดนข้างบน เราให้มันไปก่อน เพราะว่าเรากลัวนะ ชึบ โอเค ผ่านแล้ว เราให้มันมาก่อน แล้วเรารีบไป ปึ๊บ โอเค ไป เอาใหม่ เอาใหม่นะ โอเค ไป มันค่อนข้างจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน ชึบ โอเค เกือบตายแล้ว โห ด่าน3นี่ยากนะทุกคน เราให้มันไปก่อน ชึบ โอเค โอ้โห เมื่อกี้เฉียวหลังไปนิดเดียวนะทุกคน โอเค แล้วก็เดินบันไดเลย เพราะมันบันไดนี้มันคล้ายๆบันไดที่ปราสาทเลยนะเนี่ย โอเค เดิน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  โห ค่อนข้างมึนหัวแล้วนะเนี่ย โอเค ไปค่ะ เดิน โอเค มาถึงแล้ว แล้วก็มา save เลย โอเค แล้วเราก็เข้าประตูนี้เลย แล้วก็มา save โห น่าจะห้ามโดนกับดักนะทุกคน โอเค งานเนี้ยเรื่องถนัด โอเค แล้วก็มา save นะ แล้วก็กระโดดมาตรงแผ่นไม้นี้ โอ้โห เกือบตกไปแล้ว ทำไมต้องเหนื่อย ทำไมต้องเหนื่อยก่อน ฮัลโหล ชิป โอเค แล้วก็ชิป โอเค เราจะค่อยๆลงนะทุกคน เราจะไม่ประมาทเด็ดขาด โอเค กระโดดมาอีก โอ้ เฉียว เฉียวมากๆ เมื่อกี้เฉียวมากๆ เฮ้ย โอเค โอ้โห ขอให้เดินตรงๆแล้วกัน ไม่อยากตกแล้ว ความพยายามของเรา มันจะหายไปในพริบตาถ้าสมมติเราตก โอเค โอ้โห ลงมาทีขาเกือบหัก โอเค แล้วก็ save เลย โอ้โหทุกคนเอ๊ะถ้าสมมติเราลงนี่ข้างล่างนี่ ไม่รอดแน่เฮ้ย โอเคเอาใหม่นะทุกคน ไป เราจะทำตามกฎละเราไม่โกงละ เมื่อกี้โดนเสียบตัวกระจายเลย โอเค ชึบ แบบมันโคตรเล็กอะ แล้วเรามีวิธีโกงแบบไหนได้บ้างวะเนี่ย โอเค มันอีกแล้วนั่นไง พอเราตกนะเราก็ต้องโดนเสียบตายโอ้โห ยากจริงๆเลย โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ผ่านแล้วนะทุกคนโอเค ต่อไปด่านอันนี้คือยังไงอ่ะเราต้องไปข้างบนเหรอ น่าจะใช่ข้างบนหรือข้างล่าง น่าจะข้างบนฮะไปเราทำตามเขาไป ทำตามทางเขาเลยโอ้โหเมื่อกี้กระตุก โอเค แล้วก็ต้องห้ามโดนตรงนี้ใช่ไหม โหข้างล่างแบบว่ามีเหมือนลาวาด้วยนะทุกคน โอเคเดิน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 แล้วก็กระโดดมากระโดดโอเค โหแล้วก็เชฟตรงนี้มา ฮึบ แต่เอาใหม่นะทุกคน เดินตามทาง ชึบโอเค แล้วก็ชึบโอเค โอ้ไม่อยากลงไปแล้ว โอ้โหความพยายามของเราหายไปในทันตา โอ้โหเมื่อกี้เกือบมากโอ้โหใจหายเมื่อกี้ใจหาย เข้าไปในเตาอบเหรอ ไม่ใช่เข้าไปในเตาอบโอเค แล้วก็มาเซฟ โอเคแล้วก็กระโดด โอเคทุกคนเยี่ยม ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ อย่าเลยเด็ดขาดนะคะ มันไปถึงไหมเมื่อกี้เกือบถึงแล้วทุกคนเราจะหยุดทำไมอ่ะอยากรู้ โอ้เราไม่น่าหยุดเลยทุกคน โอเคเอาไหม ขอปรับเป็นมุมไกลแล้วกันนะ หวยชึบ โอเค แล้วก็ชึบ โอเค ถึงไหมไม่ถึงหยุดดีนะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ โหด่านนี้ พี่ว่ายากนะ ตัดออก โอ๊ยกลัวตกมากเลยไม่ตกไม่ตกขอร้องโอเคไม่ตกจริงด้วยทุกคน ถ้าตกนี่คือแบบหัวร้อนแล้วนะ อย่าตกเถอะขอร้องโอเคไม่ตกเยี่ยม โอ้โห หัวใจเบาหวิว <laughs> โอเคก็จะถึงแล้วนะทุกคน อึ๊บ โอ้โหเพื่อนสวัสดีเพื่อนเพื่อนเราจะผ่านไปด้วยกันนะเพื่อนโอ้โหเพื่อนตายไปแล้วเพื่อนคงเสียใจแย่ ถ้าสมมติเราตกเราก็ต้องเสียใจเหมือนเพื่อนนั่นแหละ เฮ้ยทุกคนก็จะผ่านแล้วก็จะผ่านแล้วก็จะผ่านแล้วโอเค ชิบ โอเคผ่านแล้วทุกคนเยี่ยมโอ้ กว่าจะผ่านทุกคนโอเค โอเคไปเลยเข้าประตูขอปรับโอเค เข้าประตูอีกแล้ว โอเค แล้วก็มา save เลยนะทุกคน มี save แล้วก็เดินตามไม้ โหลาวาเป็นสีม่วงด้วยทุกคน โอเคเดินแล้วก็กระโดด กระโดด กระโดดชึบ คือโอ้ตก เฮ้ย ข้างล่างสวยจัง แบบเป็นแสงไฟสีม่วงโอเคไป เดินไปไหมเดินไปไหม ชึบโอเคชึบ โอ้โหเมื่อกี้เกาะเมื่อกี้เกาะ โอเค แล้วก็ปีนบันไดปีนเลย ก็คันโยกทำไม อ๋อนี่ทุกคนแล้วก็ลง อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะขอร้อง โอเคเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินมา save เลย แล้วเราก็ขึ้นบันได ไปไหนขึ้นบันไดไปไหน ขึ้นบันไดแล้วก็ลงบันไดอะไรกัน เฮ้ยอันนี้เราต้องกระโดดชึบ โอเค เมื่อกี้เกือบแล้วกระโดดอีกชึบโอ้ตอนลงนี่หวาดเสียวนะเนี่ย กระโดดชึบโอเค แล้วก็ save เลยนะทุกคน แล้วก็กระโดดอีก แล้วก็กระโดด ไป เราใกล้จะผ่านแล้วยังเนี่ยทุกคนคือไม่รู้ โอเค ลงไปข้างล่างนี่เหรอ เฮ้ยไม่ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่อะไรเนี่ยเดี๋ยวใช่หรือเปล่า โถ ไม่น่าใช่ หรือใช่อ่ะทุกคนใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ไปไหนต่อ เราต้องไปโอ้โหนู่นมีมังกรอุ๊ยตกอีกแล้ว ทุกคน ไปมาตรงนี้โอ้ยมันเด้งกลับอะทุกคนทำไงอ่ะ อันนี้ทุกคนเราผ่านแล้ว แล้วมันก็ให้เรามากดคันโยกแล้วก็ตรงนี้เหรอ อ๋อมันจะพาเราขึ้นไปอ๋อ โอเคทุกคนแล้วก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะโอเคแล้วก็มาเซฟ โอ้โหทำไมที่คนนี้คือลาวาเยอะจัง โอเคแล้วเราก็ไปต่อเลย แล้วก็ปีนหอคอยโหสูงมาก โอเคไปปีนต่อไปค่ะทุกคนปีนปีนปีน จนกว่าจะถึงยอด เริ่มเหนื่อยแล้วสิ โอ้ยเราเจอมังกรเราต้องเข้าปากมังกรเหรอทุกคน โอเคเอาเข้าปากมังกร ชึบ โอ้โหน่าสยดสยองมากเฮ้ย โอเคแล้วก็มาเซฟนะทุกคน แล้วก็ลงไป วิววิวกระโดดเดี๋ยวล่วงโอเค โอเคแล้วก็กระโดดมาตรงกระโหลกนี่นะทุกคน มังกรนี่มันกินกระโหลกคนแล้วตายไปเยอะจังเนี่ย
เธอไม่น่าไปตัดผมเอ็กหน้า ผมเธอจะไม่ยาว
โอเคเอาใหม่นะทุกคนเมื่อกี้เราตาย
เปลี่ยนทรงผมไม่ได้เปลี่ยนเธอมากไปกว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าหรอก คนที่อยู่ข้างในคือคนที่เธอเป็น ไม่ใช่อย่างที่เห็นภายนอก
จริงเหรอ คุณยายแน่ใจนะว่าเปลี่ยนผมไม่ได้เปลี่ยนตัวหนู
โอ้แน่ใจสิเนี่ยยายว่ายายจะตัดผมไปซะพร้อมๆกันเลย
โอเค คุณยาย งั้นเราไปกำจัดหมาเลี้ยงแกะน้อยกันเถอะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ผ่านแล้วนะทุกคนโอเค ไป แล้วตรงนี้น่าจะเป็นน้ำกรดของเจ้ามังกรนะทุกคนโอเคไป
ทำไมทุกทีเห็นเป็นคนสุดท้ายล่ะ
แล้วเราก็กระโดดไปเลยนะ ทำไม ตรงนี้มันคล้ายๆน้ำแข็งเลยแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ
ยูฮูเด็กๆ ได้เวลาเก็บของแล้ว
เราเข้ามาด่านต่อไปเลยอิว ตรงนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โห เจ้ามังกรนี่กินลาวาแล้วเราก็โดนลาวาเผาอีกแล้วนะทุกคน โอเคเอาใหม่ไปชิปโอ้โหเราโดนทดกรอบอีกแล้วโอ้ทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ย น้องหมาตรงเสื้อผ้าของฉัน ให้กำลังใจหน่อยดิ โอเค สู้ๆนะครับ โอเค ขอบใจมาก โอ้โห แต่ฉันตายอีกแล้ว และผมจะเหลือเหรอครับเนี่ย
โอ้ใช่ยาย
คน เราผ่านจากด่านทอดกรอบที่เราโดนทอดกรอบแล้วนะทุกคน แล้วเราก็ลงไปเลย โอเค แล้วเราก็ไปปีนตรงโน้นนะ สูงอีกแล้วทุกคน มันสูงอีกแล้ว โอ๊ยโอ๊ยหน้าติด หน้าติดในหัวเหลือง โอเคไป ปีนไปเลย
ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าจะมีของเล่นมากอย่างนี้ในโลก
โอ้โห แบบ ปีนกันต่อค่ะทุกคน โอเค แล้วมันน่าจะให้เราเข้าไปข้างในด้วยนะ
อย่าทำเป็นเด็กไปหน่อยเลยนะ
แบบ ลองขึ้นไป
โอเคเอาล่ะจำได้ไหมเราจะไปสวนสาธารณะกันหลังอาหารเที่ยง แต่ก่อนอื่นทุกคนต้องเก็บของเล่นของตัว
ทำไมเหมือนเราแบบว่าคล้ายๆเรากลับมาที่เดิมเลยนะ โอเคไป ขึ้น ขึ้น ขึ้นต่อไปนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงข้างบนแล้วนะ โอเค แล้วก็โดนไปเลยนะทุกคน แล้วก็กระโดดลงไปเลย ขาหักไปหนึ่งข้าง <laughs> โอเค แล้วเราก็เดินต่อไป แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ออกจากคุกนี้กัน นี่ไงมังกรที่เราเข้าท้องมันมานะทุกคน มันจะจ้องจะกินเราอีกหรือเปล่า ไปทุกคนเดิน ก็คือประตูอยู่ไกลมากเลยอะทุกคน ทุกคนตอนนี้นะ แล้วก็พาเรียบร้อยแล้ว เย้ เดี๋ยวเราไปรับเหรียญกันนะทุกคน นี่ มีผู้ชายนะ เขาก็มานั่งตรงนี้ตลอดเลย โอเค เรารับเหรียญตาเรียบร้อย ว้าว เราปาร์ตี้ดีกว่า เย้ ออกจากคุกได้แล้ว แต่แล้ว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 แต่
Throw your hands up if you with it. Drop.
นะทุกคน วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
We got history.